ชาติพันธุ์ที่เขาว่าเจ้าเล่ห์ที่สุดในโลก ว้า นี่น่ะหรือพวกชายแท้ คนนี้จุกเก่งอยู่นะ มาเป็นผัวนี่มะเรามาสอนนี่จุกทีเพราะนี่ไม่ได้เล่นนานละเราพ่อเสนอไหมเอ่ยให้เวลาคิดห้านาทีค่ะ ฉ่ำมงไม่เดี๋ยวจกขำสักทีหนึ่งมะให้มันเป็นผัวนี่เดี๋ยวนี้ขีบให้สักที สวัสดีครับอุนเธอ เอ้ยมาอุนเธอไม่ได้นี่เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ ไว้ โอ้โห มันแซบสวงวะอีเนี้ย อีนี่มันแซบสวงวะ ขอจิ้มทองน้อยสักทีนะคะ โอ้ยติ้งน้องหน่อยเอาเสียทองน้อย มันต้องโดนสักทีหนึ่งวะเลิศนี่ไงโดนละ จิ้มท้องจิ้มห่ำจิ้มหัว หัวก็รอดูอุ้ย มัมมัม goodbye goodbye มัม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  good good ขออนุญาตพังรูก่อนนะคะ นี่เป็นคนชอบแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาเล่นนานใช่ปะแล้วแม่งก็จะชอบลืมลืมพังรูเว้ยถ้าแบบเห็นคนใช่ปะก็จะไล่เลย โอ้ยอันนี้ไม่ได้เปิดไม่ให้เปิดหรอกค่ะ ได้ยินเสียงชะนีน้อยแถวนี้ แล้วเป็นอะไรยืนนิ่งเล่น ก็คืออยากโดนไล่มากๆสินะ อีห่าลาก สักหนึ่งแมตช์มา หนึ่งแมตช์มา แมตช์มา มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเลิศ เลิศจนเสียวรู เลิศ ว้าย ใครอยู่ข้างหลังนี้อ่ะ อย่าไปช่วยชะนีมากดี นี่วันนี้ไม่โอนนะ ไปทางไหนเอ่ยจ๊ะ ฉ่ำมงไหมว้าย ข้าวส่งข้าวสารเอาไปหุงข้าวแดกเถอะค่ะไม่ต้องมามีน้ำใจเนาะ อันดับที่ ฉันจะไม่ใช้ไพ่แล้วกันกลัวมันฉีกว่ะ อีนี่สารแน่นัก กดโลทันพอ กดโลทันพอดี พอดี โลพอดี ดี ลัด จกจิมิสักหนึ่ง แล้วเมื่อกี้ชายแท้อยู่ไหนคะ สวัสดีครับเตง อุนเธอเมื่อกี้ทำแรงไปหรือเปล่าคะอุนเธออะ ยังพูดไม่ทันจบหรือเปล่าอุนเธอก็แรงใส่นี่เลยอ๋อ อุ๊ยไม่เอาเอาตีใกล้ดีกว่าเอาตีใกล้ก่อนแป๊บนึง เลิศ อุนเธอครับอุนเธอก็รอหน่อยได้อะเปล่า ไม่ต้องลงไม้ลงมือมีดอาคมมีดอาคมไรหรอก นี่ไม่ได้มาทำอะไรนี่ นี่ก็แค่มันอะไรเฉย นี่ไม่ได้มาทำอะไรนี่เลย นะ เว้ยลืมใช้การ์ดเลยมันจะพูดอยู่อย่างนั้น ว้าย เกือบ ดีนะมันปาไม่โดนอะถ้ามันปาโดนอะ ก็แอบหลบจุบหรือเปล่า อ่ะอันสุดท้ายฉันต้องโดนปะ ว้ายอีนี่มันรู้มากเสียจริง นี่นะหรือชายแท้ ชาติพันธุ์ที่เขาว่าเจ้าเล่ห์ที่สุดในโลก ว้า นี่นะหรือพวกชายแท้ คนนี้จุกเก่งอยู่นะ มาเป็นผัวนี่มะเรามาสอนนี่จุกทีเพราะนี่ไม่ได้เล่นนานละเราข้อเสนอไหมเอ่ยให้เวลาคิดห้านาทีค่ะ ไปลุกเร็วขึ้นหน่อย ลุกเร็วขึ้น ขึ้นหน่อย เร็วขึ้นหน่อย เร็วขึ้นค่ะ เฮ้ยไม่มีการนี่ว่ะแป๊บนึง ใช้เคิร์ดเบลแม่งเลยลืมละ ฉ่ำมงไม่เดี๋ยวจกห่ำสักทีหนึ่งมาให้มันเป็นผัวนี่เดี๋ยวนี้ขีบให้สักที ขออนุญาตย้ำก่อนเลยได้ปะ การย้ำเป็นลาภอันประเสริฐอะ การย้ำเป็นลาภอันประเสริฐอะ อยู่ไหนละวาย สวัสดีครับอุนเธอ เอ้ยมาอุนเธอไม่ได้นี่เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ ว้ายโอ้โห อีเนี้ย อีนี่มันแซบซวงว่ะ ขอจิ้มทองน้อยสักทีนะคะ โอ้ยติ้งน้องหน่อยเอาเสียทองน้อย จับแบงค์พันไม่ได้จับแบงค์ร้อยนะคะคุณนา เฮ้ยฉันอยากลองเอาใช้ไพ่แล้วแบบฆ่าบ้างวะมันจะได้เห็นแบบท่านี้ปะ เขาเรียกว่าท่าอะไรนะท่าสังหารแบบ ปาไพ่อะ ที่มัน ที่เป็นท่าที่คนอยากให้เปลี่ยนกันอะเพราะว่ามันดูเบาดูไม่อิม อิมมาแหลกผูกอะ คิดเหมือนกันป้าว่าอยากให้เปลี่ยนอยู่นะมันไม่ค่อยอิมมาแหลกผูกเท่าไหร่ มันดูแบบเบาบางจักจี้หัวใจอะ สักหนึ่งมาอินี่เม็ดอยู่ อุ้ยอินี่เม็ดเวอร์ไม่อยากไล่เลยอะพวกคนเม็ดเม็ดอะ แป๊บนึงนะอืมมา เดี๋ยวเคิร์ดเบลต่อเลย อืม ไปนู่นว่ะ ตามทันโย I'm sorry จะเข้าไปทำให้พวกใคร เขาไม่รู้สึกดี โทษทีคนมันดูดีวินึกว่าจะปาไม่โดนแล้วเมื่อกี้ คิดว่าจะปาไม่โดนสักหนึ่งแต่โดนอยู่ โหแล้วนี่มุดท่อฉ่ำมากคุณนะ ขอให้เหลือไพ่สุดท้ายไว้สักหนึ่งดิ สักหนึ่งไม่เราไม่โดนเลยอะอะไรอ่ะ โลกนี้ยุติธรรมจริงปะอุ๊ยอีออฟอีออฟหยุด อืมจะหลอกให้ฉันตกหลุมหรอไม่ใช่ผู้ชายอย่ามาหลอกให้ฉันตกหลุมมากนะ ขอร้องเหรอ จะโดดหลุมอีกหรือเปล่า กดใช้ไว้ก่อน ลืมแล้วมีหลุมตรงไหนบ้าง โดนหลอกค่ะเม็ดมาเม็ดกลับไม่โกงเนาะ ไอ้พวกชาติพันธุ์ผู้หญิงมันเป็นอย่างนี้หรอ ชะนีน้อยชอบเม็ด ผู้ชายชอบหลอกกระเทย หลอกเกย์ หายไปไหนละ มัวแต่คุยเนี่ย กดเคิร์ดแม่งเลยไม่สนละ เป็นนี่นี่ไม่โอนนะ เป็นนี่นี่ว่ามันนี่ไม่โอนนะวิค้างไอ้สัตว์อ้าว ไปไหนตอนไหนละ โห ถ้าเมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะ สักทีหนึ่งมาจบ ติมอยู่ไหนฮะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะคุณนาเหมือนจะมาช่วยเจนหรือเปล่า อีนี่ก็สวดฉ่ำเนาะสักหนึ่งมาคุณนะ นี่วันนี้ไม่โอนนะ นี่วันนี้ไม่โอนนะถ้าจะมาช่วยฉันนี่โอ๊ย แต่ถ้าเธอย่อสองทีฉันจะปล่อยเธอ อืม คงไม่ได้ปล่อยสินะ จระเม็ดปะ อืมเว้ย เหมือนออฟจะไปชุบนะให้เขาชุบแล้วกันเดี๋ยวเกมจบไวเดี๋ยวคลิปไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบนาทีนี่วันนี้ก็ไม่โอนนะ โดดลงไหม เลิศ สวัสดีค่ะคุณนะ อุ๊ย เดี๋ยวฉันใช้ไพ่ฆ่าบ้างดีกว่าอยากเห็นท่า อยากเห็นท่าได้ไหมคะ ไพ่ดูดวงวันนี้ค่ะคุณจะตายภายในสิบนาทีค่ะ โดดลงละเลิศ แสดงออร่าดิ กู๊ดบอย กู๊ดบอยมาโอ้โหมันมันเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ ขออีกทีนึงมา ขออีกทีนึงมา โอ้โหเม็ดปะสระเม็ดมากอีเนี่ย โอ้โหกูไม่เอาก็ได้อีกที่อ่ะ กูจะเล่นเม็ดก็โอ้ยหรือว่าเออเอาอยากเห็นท่าไพ่ช่างมันเถอะเสียเวลานิดหน่อย มันต้องโดนสักทีหนึ่งวะเลิศนี่ไงโดนละ จิ้มท้องจิ้มห่ำจิ้มหัว หัวก็รอดูอุ้ย อุ้ยนี่ไงมัวแต่เล่นนี่ไง มัวแต่เล่นนี่ไง โอเคคุณไม่เล่นอะไรก็ได้แค่อยากเห็นท่าปะ แค่อยากเห็นท่าปะ แค่อยากเห็นท่าหรือเปล่า ทีนึงมา กูดบอยมัมมัมมา มัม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 ครับอุนเตอร์โอ๊ย มัมมัมครับอุนเตอร์ กูดบอยมัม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 กูดบอยกูดบอยกูดบอยอุ้ยไม่ได้เติมไพ่กดผิดจะเปลี่ยนโหมดตีไกเฮีย จระเม็ดเปล่าจระเม็ดนะ ลดอีนั่นไปไหน อุ้ยเมื่อกี้น่าจะกด execute มันจะได้แสดงออร่าสาวเปิร์กมาอีดอกทองชาลอกเย็ด มันจะมาช่วยเพื่อนป้าคิดว่า แต่เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นะ โอ้ยเชี่ย ไอประตูนี่มันแบบเวลามันเกิดอะมันมันแจ้งเซอร์เป้าว่าอยู่ตรงไหน ฉันไม่ได้เล่นนานอะมันเขาปรับอะไรมาเยอะแยะปะ ขอเห็นหน่อยแสดงออร่ามา นี่ไง อุ้ยไม่ให้ออกหรอครับอุนเธอ อุ้ยไออีโบดบังหาพ่อมึงเหรอโบสหรืออะไรกุฏิ กุฏิอะไรก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะที่เนี่ยที่อะไรนะที่ ที่อะไรนะที่ใส่กระดูกอ่ะ มันจะหยิบออกใช่ปะ ได้ดิได้ดิแต่ชาล็อตมันดีอย่างหนึ่งนะตัวมันปาไพ่ได้รัวๆก็คือคนจะออกไม่ได้อะ เก็ตปะ คิดว่าจะออกได้หรอคะอุนเธอคุณเตงกระโดดลงสิ ลด กูดบอยมากูดเกิลมา แต่อีเนี่ยซิกแซกเก่ง I love I love her นะ I love your movement อะ I love your มุดมุดอะมุดมุดอะไรกับหิ่งอะ like a pussy like that you know แต่ขอฟันหนึ่งทีมาอืม แล้วชีออกประตูไม่ได้เนี่ยฉันชอบตัวชาล็อตตรงนี้นะเว้ยคือเราปาไพ่ไปรัวๆอะไรเงี้ยมันก็ออกไม่ได้อยู่ดี จะเก้าเก้าอะไรยังไงห้าทรงห้าสิบก็ไม่ได้หรอกค่ะ ไว้เหี้ยโดนอยู่ เอาไปไหนแล้วอะ มึง มึงไปไหน มาอุ้ยนี่ไงรอยตีนรอยตีนรอยตีน ไปเชี่ยเหี้ยยายายา นั่น นี่ซาอีกนิดเดียวว่าจะเก็บสีแล้วละปะ เป็นไรอ่ะ จะได้ซีนสวยแล้วปะ เดี๋ยวไปตัดต่อตอนที่ได้ฉากจบแบบว่าเก็บสีเอาละกัน เย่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 เก็บสีได้แล้วโอ้ทุกคนดีใจจัง อ่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงก็คือแบบคลิปนี้มันไม่มีอะไรหรอกพูดตามตรงคือแบบเล่นไปเรื่อยๆอยากหาคลิปอยากหาคลิปโฮมมาลงช่องอ่ะเพราะว่าแบบ ไม่ได้ลงนานแล้วเผื่อแบบมีคนติดตามเก่าๆเข้ามาเนาะก็แบบเออให้เขาแบบได้ดูคลิปโฮมหน่อยอะไรงี้แค่แบบลงแก้ขัดเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายซุป ว้า